โรงเรียนคำชมภูท่าเรือสมบูรณ์วิทย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1โรงเรียนคำชมภูท่าเรือสมบูรณ์วิทย์ ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 1 บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลภูสิงห์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปรัชญาของโรงเรียน Education is Life การศึกษาคือชีวิต คำขวัญของโรงเรียน วิชาการดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม นำประชาธิปไตย เอกลักษณ์ของโรงเรียน กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ไปลา มาไหว้ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน จัดการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมีความปลอดภัย เหมาะแก่การเรียนรู้ พัฒนาครูรอบด้าน ประสานความร่วมมือทุกภาคส่วน ยึดมั่นคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่กับสิ่งแวดล้อม สีประจำโรงเรียน ฟ้าชมพู สีฟ้าหมายถึง ปัญญาและความรู้ สีชมพูหมายถึง ความรัก สามัคคี มีคุณธรรม ปัจจุบันมีนายอภินันท์ ภูผาดาว เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคำชมภูท่าเรือสมบูรณ์วิทย์ มีครูและบุคลากรดังนี้ ครูประจำการจำนวน 4 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน นักการภารโรงจำนวน 1 คน แม่ครัวจำนวน 1 คน โรงเรียนคำชมภูท่าเรือสมบูรณ์วิทย์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 69 คน โรงเรียนคำชมพูท่าเรือสมบูรณ์วิทย์ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโรงเรียนน่าดู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1โรงเรียนคำชมพูท่าเรือสมบูรณ์วิทย์ ได้มีการประเมินโรงเรียนน่าดู ตามองค์ประกอบในการประเมินทั้งหมด 2 ด้าน ดังนี้ ด้านสภาพแวดล้อม โรงเรียนคำชมพูท่าเรือสมบูรณ์วิทย์ มีรั้วรอบบริเวณโรงเรียน มีการตกแต่งให้สวยงาม สะอาด เป็นระเบียบ แข็งแรง มั่นคง และปลอดภัย มีป้ายชื่อโรงเรียน เพื่อบ่งบอกถึงการเป็นสถานศึกษาได้อย่างชัดเจน มีบริเวณประตูทางเข้าที่สะอาด สวยงาม รวมถึงถนนของโรงเรียนยังเป็นสัดส่วน มีการจัดทำถนน BBL เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ของนักเรียน เมื่อเข้ามายังบริเวณโรงเรียน จะมีป้ายจราจร ป้ายบอกสถานที่ต่างๆของโรงเรียนอย่างชัดเจน เพื่อฝึกให้นักเรียนมีวินัย และประพฤติปฏิบัติตามกฎจราจร ภายในบริเวณโรงเรียนยังมีการแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วน ไม่ว่าจะเป็น สนามกีฬา สนามเด็กเล่น และแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ เช่น สวนเศรษฐกิจพอเพียง บ่อเลี้ยงกบ เป็นต้น เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการในการเรียนรู้ให้กับนักเรียน มีเสาธงที่มั่นคง แข็งแรง รวมถึงธงมีความเหมาะเพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมหน้าเสาธงทุกวัน ภายในโรงเรียนยังมีต้นไม้นานาพันธุ์ที่สร้างความสดชื่น ร่มรื่น สวยงาม นอกจากนี้ยังมีสวนหย่อมเล็กๆ เพื่อให้นักเรียนได้พักผ่อนหย่อนใจหลังจากการเรียนอีกด้วย ด้านอาคารเรียนและอาคารประกอบ โรงเรียนคำชมภูท่าเรือสมบูรณ์วิทย์ ได้มีการจัดอาคารเรียน อาคารอเนกประสงค์ หอประชุม เป็นระเบียบ สะอาด ประดับตกแต่งอย่างสวยงาม เพื่อสอดคล้องกับห้องเรียนคุณภาพ สู่โรงเรียนคุณภาพ มีห้องเรียนสะอาด บรรยากาศน่าเรียนรู้ ครูมีคุณภาพ นักเรียนใฝ่รู้ สู่สัมฤทธิ์ผล มีห้องสมุดที่เป็นระเบียบ มีการจัดหมวดหมู่ของหนังสือ และจัดวางโต๊ะสำหรับอ่านหนังสือของนักเรียน โรงอาหารมีความสะอาด ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ เป็นสัดส่วน และเป็นระเบียบ มีห้องน้ำเป็นสัดส่วน สะอาด ในการอำนวยความสะดวกแก่นักเรียนได้อย่างทั่วถึง รวมทั้งผู้มาใช้บริการอีกด้วย และโรงเรียนยังมีจุดคัดกรองโควิด-19 และจุดล้างมือ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ของกระทรวงสาธารณสุข และมาตรการควบคุมโรคของจังหวัดกาฬสินธุ์อย่างเคร่งครัด